วันนี้เราจะมาพิมพ์รายงานเงินเสริม วันนี้เราจะมาพิมพ์รายงานการคำนวณภาษีสุทธิส่งรายงาน พิมพ์ tax_REP คลิกค้นหา ต้องการคำนวณของเดือน 022558 เลือกอัตราภาษีที่ใช้ เลือกเป็นแบบใหม่ คลิกโอเค คลิกโอเค อันนี้ก็จะมีให้เลือก อันในที่นี้เราจะคลิกเลือกออกเป็นไฟล์ ชนิดไฟล์ให้เลือกเป็น REP คลิกปริ้นโปรแกรมก็จะคำนวณรายการนี้ให้ ก็จะมีประกันสังคม 750 เงินได้ค่าจ้างบำนาญ 600,000 หักค่าใช้จ่ายร้อยละ 40% ก็จะเหลือ 60,000 ทั้งหมด 60,000 คงเหลือ 560,000 ค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้ 300,000 เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 9,000 รวม 39,000 คงเหลือ 506,000 อันนี้ก็ภาษีคำนวณจากเงินได้สุทธิ ตามเงินได้สุทธิ 35,149.95 อันนี้คิดเป็นภาษีที่ต้องจ่ายเดือนนี้ทั้งสิ้น 2,929.25